สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ วันนี้ไม่ได้เน้นการสอนอะไรมากมายนะครับ เน้นสร้างแรงบันดาลใจสำหรับพ่อค้าแม่ขายบน Facebook บางคนก็ไลฟ์สดในเพจ หรือไลฟ์สดในเฟซส่วนตัว เราจะเปลี่ยนวิดีโอเหล่านั้นให้เกิดมูลค่าหรือเกิดช่องทางการตลาดได้มากกว่า 1 ช่องทางที่ Facebook นั้น ผมแนะนำขยายไปที่ YouTube ครับ วิดีโอที่คุณไลฟ์สด คุณสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันในการดาวน์โหลด ซึ่งใน Facebook เนี่ยเขาไม่อนุญาตนะครับ ดาวน์โหลดวิดีโอ เข้าไปส่องในบางเพจครับ มีการไลฟ์สดแทบจะทุกวันเลยนะ แนะนำขยายไป อาจจะตัดเป็นคลิปสั้นเอาไปลง TikTok บ้างหรือ YouTube บ้าง แต่ผมแนะนำให้เน้นไปที่ YouTube นะ ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไฟล์ APK ใน Google Chrome ครับ การติดตั้งไม่ธรรมดา ไม่ใช่แบบปกตินะครับ ถ้าแบบปกติเราจะติดตั้งใน Google Play Store แต่นี่ก็คือเป็นไฟล์ APK ในส่วนการตัดต่อครับ ก็ใช้ InShot ตัดส่วนหัวส่วนท้ายตัดตรงกลาง เรียนรู้ใน YouTube ช่องต่างๆ รวมไปถึง 107 เคล็ดลับก็มีสอนอยู่นะครับ พิมพ์อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ต่อท้ายด้วย 107 เคล็ดลับ คุณก็จะเจอคลิปหลากหลายในช่องของผมนะครับ จะขอผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ เรื่องการตัดต่อวิดีโอ หลักการสำคัญคือการติดตั้งไฟล์ APK ในตัวช่วยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ SnapTube แล้วคุณเลือกในหัวข้อ Facebook นะครับ ขึ้นโชว์แบบนี้ ตรงนี้สำคัญเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเข้าใช้งาน Facebook แค่คุณไปคัดลอกลิงก์ จะคัดลอกอีท่าไหนก็ได้นะครับ ขอแค่เป็นลิงก์วิดีโอครับในส่วนนี้ก็กด 3 จุดนะครับ แล้วใช้คำสั่งคัดลอกลิงก์นะครับ ถ้าติดตั้งแอป SnapTube แล้วบางทีมันอาจจะมีปุ่มลัดเมื่อกี้เห็นไหมเหลืองๆอ่ะเราสามารถกดปุ่มลัดตรงนี้ก็ได้ แต่ว่านี่เดี๋ยวจะงงนะครับ เมื่อคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วคุณกลับเข้าไปที่แอป SnapTube ครับ แล้วไปวางตรงช่อง URL ของ SnapTube เปิดในตอนนี้เปิดอยู่ในเบราว์เซอร์ SnapTube อยู่นะครับอ่ะแล้วเคลียร์ช่อง URL ของ SnapTube ทิ้งไปแล้ววางลิงก์เมื่อกี้ของเป็นลิงก์ Facebook อะนะ ไม่จำเป็นต้องเข้าระบบหรือล็อกอิน Facebook นะเห็นไหม มันจะเปิดวิดีโอดังกล่าวขึ้นมา ก็กดปุ่มสีเหลืองๆสัญลักษณ์เซฟเนี่ยครับรอแป๊บหนึ่งฮะ คุณสามารถเลือกความคมชัดเซฟคลิป Facebook ลงเครื่องนั่นเองครับ ก็เลือกเต็ม max ได้เลย 720 สูงสุดได้เท่านี้ครับ แต่ก็พอดูได้ฮะที่หัวข้อไฟล์ของฉันนะครับ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดวิ่ง พูดยังไม่จบเลย มันโหลดเสร็จแล้วนะครับ มืออาชีพเนี่ยเขาเข้าใจสิ่งที่ผมพูดก็ทำล่วงหน้าได้เลยอ่ะทบทวนให้นิดนึงไฟล์ APK คืออะไรแล้วติดตั้งยังไง อันดับแรกก็ค้นหา SnapTube เจอแล้วก็พยายามดาวน์โหลด ในเว็บที่เป็น Official นะครับ เลื่อนดูเอาให้ชัวร์นะครับ น่าจะเป็น www.snaptube.com ครับ ก็ดาวน์โหลดแอป ลืมบอกไปนะครับ ผมใช้ Google Chrome ในการดาวน์โหลดนะ บางทีอาจจะหาเมนูไม่ตรงกันนะครับ เมนูของ Google Chrome ดูที่ดาวน์โหลดเนี่ยคือกดเมนูฝั่งขวามือนะครับ นี่ฮะ แล้วเลือกไปที่หัวข้อดาวน์โหลด คุณจะพบเจอไฟล์ APK เด้งอยู่ในหัวข้อดาวน์โหลดนะครับ คุณก็กด install ติดตั้งลงไปในเครื่องได้เลยนะครับ การจะติดตั้งนั้นคุณต้องไปเปิดอนุญาตนะครับ โดยไปที่การตั้งค่าของเครื่องบางทีมือถือบางรุ่นไม่จำเป็นต้องไปตั้งค่านะ เพราะว่าถ้าคุณคลิกไฟล์ APK จากตรงนี้นะครับ ถ้าใครโหลดไม่ได้นะครับ ก็ไปตั้งค่าเครื่อง ก็ไปที่ตั้งค่าไปที่ความปลอดภัยและไปอนุญาตแค่นั้นครับ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ vivo ก็ประมาณนี้ครับ เลื่อนไป บางทีอาจจะอยู่ในการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ความปลอดภัย เจอแล้วครับ ส่วนมากจะอยู่ในหน้าแรก Oppo Asus Samsung ต่างๆ จะอยู่หน้าแรกในส่วน vivo ก็เข้ามาหน้าเพิ่มเติมนะครับ เข้ามาแล้วที่ไม่รู้จักตรงนี้เห็นไหมครับ ความปลอดในหัวข้อความปลอดภัย ที่ไม่รู้จักที่มาเนี่ยก็คือเป็นไฟล์ APK ให้เปิดนะครับ ให้อนุญาตสามารถติดตั้งนะครับไฟล์ APK ในหัวข้อดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ แค่กดและกด install ติดตั้งเหมือนในคอมพิวเตอร์นะครับไฟล์ MP4 หรือวิดีโอของคุณจากการไลฟ์สดนะเมื่อไลฟ์สดเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นวิดีโอไง ไม่ว่าจะอยู่ใน Facebook ในเฟซส่วนตัวนะครับ คุณก็นำคลิปวิดีโอเหล่านั้น เอาไปกระจายในแพลตฟอร์มอื่นๆ ไม่ว่าจะ TikTok หรือ YouTube นะครับ ซึ่งใน YouTube และ TikTok เนี่ยมันสามารถยิงแอดโปรโมทได้ไงนะครับ ผมจะถนัดในส่วน YouTube นะ ใครอยากจะโปรโมทคลิป ขายของ ขายอาหาร ขายน้ำพริก ก็สามารถที่จะโปรโมทได้ เพราะว่าใน YouTube เนี่ย แต่ต้องทำในคอมพิวเตอร์นะ ในมือถือมันลำบากนิดนึงนะครับ เข้าไปก็โปรโมท boost post นะครับ สมมุติกดเมนูแบบนี้นะครับ ในคอมพิวเตอร์มันมีปุ่ม boost หรือว่าโปรโมทโพสโปรโมทคลิปวิดีโอ คุณก็กดลองโปรโมทตามทำตามคลิปเลยแล้วกันนะครับ ค่าโฆษณาก็ไม่ได้แพงจนเกินไป สามารถเรียนรู้ได้ครับเรื่องเหล่านี้ ถ้าไม่อยากเสียเงินนะครับ คุณก็ลงคลิปเยอะๆ บางคนไลฟ์สดทุกวันมีคลิปเป็นร้อยเป็นหลายสิบหลายร้อยคลิปเนี่ย คุณก็ดาวน์โหลดแล้วเอามาลงใน YouTube แบบนี้นะครับ ลงไว้เยอะๆ คลิปไหนที่มีผู้คนเข้าดูเยอะนะฮะ คุณก็เปิดสร้างรายได้ แต่ต้องมีผู้ติดตามเกิน 1,000 คน มีชั่วโมงการรับชมเกิน 4,000 ชั่วโมงนะครับ ก็ค่อยว่ากัน ขอให้ขยันลงคลิปวิดีโอ ตอนนี้ผมมีกว่า 1,000 วิดีโอ คิดไปให้มันเบา คิดไปเอามันหนักนะครับ ครับ ในส่วนอัปโหลด YouTube เนี่ย คือคุณต้องมี Gmail อันดับแรกสมัคร Gmail เสร็จ จากนั้นคุณก็ เข้าใช้งาน YouTube สร้างช่องในแอปก็ได้เช่นกันนะครับ สร้างช่อง เข้า เมื่อเข้ามาแล้วก็กดมุมขวาสัญลักษณ์โปรไฟล์มุมขวาเนี่ยแล้วก็ สร้างช่องมีช่องเสร็จแล้ว ในการอัปโหลดพูดแบบกำปั้นทุบดินเลยก็คือเครื่องหมายบวกตรงกลางเนี่ยฮะ ดูดหรือว่าดาวน์โหลดมาจาก Facebook เป็นวิดีโอไลฟ์สดของคุณนั่นเองครับ ผ่านการตัดต่อโดยใช้แอป InShot นะครับ KineMaster แล้วแต่ครับ ผู้คนเข้ามาดูโดยที่เขาไม่รู้จักคุณผ่านผลการค้นหาครับ หรือว่า keyword ชื่อคลิปของคุณอย่างเช่น คุณขายปลาส้ม ขายอาหารทะเล เช่น ปลาเค็ม น้ำพริก อาหารทะเล อาหารตากแห้ง น้ำพริก และอื่นๆ ก็มีสิทธิ์ได้ลูกค้าเช่นกัน เทรนด์วิดีโอกำลังมาแรงนะครับ ไหนๆคุณก็ไลฟ์สดอยู่แล้วก็ดูดคลิปโดยใช้ ตัวช่วยคือ SnapTube เป็นไฟล์ APK ติดตั้งใน Android นะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นการ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วกันนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ